นะฮะ ดูหญ้านะฮะหญ้าตายหมดแล้วแต่ว่า เขาป่าเนี่ยเขาก็ยังขึ้นอยู่ คือเขาเป็นพืชที่ที่อดทนนะฮะจริงๆแล้ว นะครับรากเขาจะลึกมากนะครับนะฮะ นี่เราก็มาขุดนะครับมาขุดให้กับลูกค้า ขุดเราก็ใส่อันนี้ส่งให้นะฮะ นี่ครับก็รุ่นนี้ก็ใกล้จะหมดแล้ว เหลือแค่นี้ นะก็แซมแซมหญ้าอยู่นะฮะ โอเคนะฮะ ใครสนใจก็ค่อยว่ากัน นี่จะเป็นในกะเพราป่านะครับที่เราไปเก็บมาจากป่า มันก็จะปนๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นยอดแดง ยอดขาวยอดเขียวอะไรเนี่ย นะครับเพราะมันมันมันเกิดรวมๆกันนะครับเราก็ เก็บมาเราก็มาตากนะครับแล้วก็ แล้วก็บรรจุ นะฮะ แล้วก็บรรจุแพ็ค ส่งให้ลูกค้านะครับ การันตีสายพันธุ์ได้นะครับว่าแท้ๆเลย ดูจากรีวิวได้นะครับนะทั้งร้อนทั้งแล้งเหนื่อยนะครับกว่าจะได้แค่นี้นี่โอ้ ใช้เวลาเก็บถึงสองวันนะครับเดินเก็บตามริมทางตามโคกป่า ใครสนใจนะครับก็ลองดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมีวิธีการแนะนำปลูกด้วยนะฮะโอเคครับ นี่ครับเราก็แพ็คอย่างดีนะครับแล้วก็มาส่งครับโอเคนะฮะ อ่าใครสั่งเราเราก็จะส่งให้ด่วนจี้เลยนะครับโอเคครับ